ถ้าคุณเป็นเจ้าของเกี่ยวกับการทำธุรกิจหยอดเหรียญ คุณต้องดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝน duck group นะคะ แน่นอนค่ะว่าปัจจุบันธุรกิจหยอดเหรียญมีปัญหาที่ต้องเจอเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการนั่งนับเหรียญที่ได้มา การทำความสะอาดเหรียญที่สกปรก เห็นไหมคะว่าคุณต้องเสียเวลาในการเดินทางไปที่หน้าร้าน ต้องเสียค่าน้ำมัน และยังต้องเหนื่อยอีกต่างหาก ซึ่งหลาย ๆ ท่านค่ะก็จะมีการจัดการเงินสดในแบบของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการฝากกับทางธนาคาร หรือการแลกกับร้านค้าต่างๆ ล้วนมีค่าใช้จ่ายทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ อย่างเช่น ถ้านำไปแลกกับทางธนาคาร ก็จะมีค่าธรรมเนียมสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เรามีสิ่งหนึ่งค่ะที่จะมาแก้ปัญหาเหล่านี้ duck pay คือเทคโนโลยีการชำระเงินแบบสแกน QR Code ถูกสร้างมาเพื่อทำให้การจัดการปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องง่ายค่ะ ทั้งลดต้นทุนและก็ประหยัดเวลา ซึ่งคุณสามารถติดตั้งได้กับหลากหลายธุรกิจหยอดเหรียญไม่ว่าจะเป็นเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ เครื่องแลกเหรียญ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ตู้เกม และอีกมากมายค่ะ และคุณยังสามารถดูการใช้งานได้แบบเรียลไทม์ผ่านเว็บแอป duck Connect ค่ะ คุณจะได้รับเงินทุกวันทำการของธนาคาร ร้านของคุณจะดูน่าใช้งานทันสมัย และจะมีลูกค้าเป็นประจำมากยิ่งขึ้น ทำให้การจัดการเงินสดของคุณเป็นเรื่องง่าย มาติด duck pay กันสิคะ